นะคะรถแบรนด์ตลาดผ่อนสบายกระเป๋านะคะต้องสองคันนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องวิไอแล้วนะคะ พามารีวิวรถเก๋งผ่อนถูกๆนะคะพี่คะผ่อนเท่ากับมอเตอร์ไซค์กันเลยทีเดียวนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดนะคะ เกษตรกรหรืออาชีพอิสระนี่คะก็สามารถออกรถสองคันนี้ได้นะ ผ่อนเท่ากับมอไซค์กันเลยทีเดียวนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ เดี๋ยวพามาดูรีวิวกันที่คันนี้คันแรก คันนี้นะคะพี่ขาเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุด ห้า E E Limited นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ มาดูกันว่าเขาให้อะไรแล้วมาบ้างนะคะ กระจังหน้าเป็นรังผึ้งแบบนี้ ดันโลโก้ Toyota เป็นโพเมียมแบบนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจนนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อยนะคะ สเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลย มาดูกระจกข้าง กระจกมองข้างนะคะ พี่ขาสีเดียวกันกับตัวรถมามีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อย ด้ามจับเป็นตัวสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของตัวข้างหลัง ข้างหลังนะคะมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ มีสติกเกอร์สมชายคาร์เซ็นเตอร์มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ช่วยเพิ่มแรงม้าในการขับขี่นะคะ เดี๋ยวพามาดูข้างใน ข้างในนะคะเป็นเบาะผ้านะพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะจ๊ะ หน้าจอเชื่อมต่อ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ และคันต่อมาที่เราจะพาไปดูนะ ผ่อนเท่าไม่ใช่ผ่อนเท่า ผ่อนถูกกว่ามอไซค์ของโนวาอีกนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า เอส นะจ๊ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ เป็นรถปี สองพันหก นะคะ พี่ขาผ่อนแค่ สามพัน ต้นๆ เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะพามาดูรีวิว ข้างหน้านะคะเป็นกระจังหน้าโพเมียมแบบนี้ดันโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อยนะคะ มีสเกิร์ตข้างมาให้ด้วยนะคะ กระจกแบบนี้สวยเก๋ไก๋มากนะคะ เป็นกระจกสีเดียวกันกับตัวรถนะ ก่อนจะมองข้ามไปมาดูกันที่แม็กก่อนนะคะ แม็กของเราเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อย ยางใหม่แล้วสี่เส้นกันเลยทีเดียวนะคะ ด้ามจับเป็นโพเมียมแบบนี้นะสำหรับคันนี้นะคะ และติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะจ๊ะ คันนั้นก็ติดฟิล์มให้แล้วนะ แล้วก็มาดูของตัวส่วนของตัวข้างหลังนะคะ พี่ขาก็มีเซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อยสติกเกอร์ไม่พลาดก็คือสมชายคาร์เซ็นเตอร์นี่ค่ะโอเคสองคันนี้สวยๆแบบนี้พามาดูข้างใน ข้างในนะคะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ พี่ขาเป็นสีเบจนะ สวยๆแบบนี้หน้าจอสามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ได้นะคะเออแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะจ๊ะ ใครสนใจคันนี้เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะคะ และเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะพี่ขาไม่ว่าจะเป็นรถยางแตกรถยางรั่ว เรามีรถสไลด์ฟรีให้นะคะ เชื่อมแบตกุญแจหายอะไรต่างๆ นานานะคะพี่ขาเรามีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญจองกับน้องไอ้ติดกล้องหน้าฟรีวันรับรถนะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืม โทรหาน้องไอ้ได้เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม หก ห้า หก ห้า นะคะ หรือโทรเบอร์ด้านล่างได้นะคะ อย่าลืมว่ารถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายคาร์เซ็นเตอร์ นะจ๊ะและร้านของเรามี สอง สาขานะคะพี่ขามีที่บ้านเก่าซอย สิบสอง อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี และอีกหนึ่งสาขาใหญ่นะคะอยู่ที่อรัญสระแก้วทางไปตลาดโรงเกลือนะคะก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องไอ้ด้วยพูดอีกหนึ่งครั้งรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายคาร์เซ็นเตอร์วันนี้น้องไอ้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือสองกับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า สามร้อยคันเซ็นไฟแนนซ์ได้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า สี่สิบ ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย